สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันอย่าลืมนะครับ ทุกๆคนถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยกันละกันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้มันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น เราก็ไปอัปเดตข่าวลิเวอร์พูลพร้อมๆกันได้เลยครับ มาเริ่มต้นข่าวแรกกับการเปิดตัวชุดเยือนของสโมสรกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลก็ได้ฤกษ์เปิดตัวชุดเยือนที่จะใช้ในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยสีเสื้อเนี่ยก็จะเป็นสีเสื้อแบบสีเขียวสลับกับสีขาวนะครับ ซึ่งสไตล์ก็จะย้อนยุคไปในปี 1995 ถึง 1996 นะครับ โดยผู้ที่ออกแบบเสื้อชุดนี้นะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ สปอนเซอร์หลักอย่างไนกี้นั่นเองนะ ออกแบบมาก็จะเป็นลายๆคล้ายๆลายตารางนะครับ เพียงแต่ตารางมันก็จะเป็นตารางแบบใหญ่ๆนะครับ สลับกันเป็นสีเขียวแล้วก็สีขาว โดยการโปรโมทเสื้อครั้งนี้นะครับ ก็ได้นักเตะซูเปอร์สตาร์ของหงแดงหลายๆ คนมาใส่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโคดี้กักโป ดาวินนูนเยส ฮาวิเอเลียส เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์หรือว่าจะเป็นพี่หมีไอซงเบเกอร์นะครับ แล้วก็มีตำนานของเดอะค็อปอย่างโรบี้ฟาวเลอร์ก็ให้เกียรติเข้ามาโปรโมทเสื้อชุดนี้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากจะถามว่าแล้วเสื้อชุดเยือนชุดนี้จะใส่กันครั้งแรกเมื่อไหร่เนี่ย มีการเปิดเผยจากสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับว่าจะพบกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศสิงคโปร์ในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของฟาบิโอ คาวาโยต่อเลยนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาทางอาร์เบไลซิกก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ว่าพวกเขาได้ยืมคาวาโยไปใช้งาน 1 ซีซั่นนะครับ ก็สำหรับฟาบิโอ คาวาโยนะครับ แกก็ย้ายมาจากสโมสรฟูแล่มมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ โดยได้ลงสนามไปทั้งสิ้น 21 เกมนะ แล้วก็ทำประตูได้ 3 ประตู เพียงแต่ทว่านะครับ เจ้าตัวเนี่ยไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ที่หลักๆ ได้นั่งเป็นตัวสำรองเสียมากกว่านะครับ โดยสุดท้ายนะครับก็ทำให้ทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีทางเลือกจำเป็นจะต้องปล่อยเขาออกไปให้สโมสรอื่นใช้งานก่อนในช่วงนี้นะครับ จนกว่ากระดูกเนี่ยมันจะแข็งแรงมากกว่านี้นะ แล้วมันก็มีทีมอย่างอาร์เบไลซิกนะครับ เห็นบอกว่าพยายามติดต่อเข้ามายืมตัวเขาหลายครั้งแล้ว ซึ่งล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สุดท้ายทางสโมสรอาร์เบไลซิกก็ได้ประสบความสำเร็จนะครับ เนื่องจากพวกเขาก็ได้ขึ้นเว็บไซต์อย่างเป็นทางการว่าได้ยืมตัวคาวาโยจากสโมสรลิเวอร์พูลไปใช้งานในซีซั่นหน้าตลอด 1 ซีซั่นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับมันก็มีสื่ออย่าง Liverpool Echo ได้ออกมาเปิดเผยรายละเอียดเอาไว้ที่มันชัดเจนกว่านี้ด้วยนะครับประมาณว่าจริงๆอาร์เบไลซิกเนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับแข้งรายนี้แบบถาวรเลยนะครับเพียงแต่ว่าทางเจอร์เกนคล็อปเนี่ยเป็นคนยืนยันเอาไว้นะครับว่าเขาไม่อยากจะเสียไอ้เจ้าแข้งรายนี้ออกจากทีมนะครับเนื่องจากค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเขามีประสบการณ์ที่มากกว่านี้เนี่ยเขาน่าจะพัฒนากลายมาเป็นแข้งตัวหลักของสโมสรต่อไปได้ในอนาคตนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องราวของอาเดรียนต่อเลยนะครับเมื่อคืนทางสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าได้ขยายสัญญาของเขาออกไปอีก1ปีแล้วนะครับ ก็สำหรับอาเดรียนนะครับผู้รักษาประตูวัย36ปีของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยจริงๆวันที่30ที่ผ่านมาแกจะต้องหมดสัญญากับทางสโมสรแล้วนะครับเพียงแต่อย่างไรก็ตามนะครับมันมีหลายต่อหลายสื่อที่ออกมารายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าอาเดรียนเนี่ยต้องการที่จะอยู่สู้ต่อกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ และล่าสุดนะครับสุดท้ายแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมามันก็มีข่าวดีของเขาออกมานะครับนั่นก็คือทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยให้โอกาสกับเขาในอีก1ปีหลังจากนี้นะครับนั่นก็คืออาเดรียนจะได้ขยายสัญญากับทางลิเวอร์พูลต่อไปอีก1ปีนะครับและแน่นอนเขาก็จะเป็นผู้รักษาประตูตัวสำรองของไอซงเบเกอร์นะส่วนสำหรับจะเป็นมือ2หรือว่ามือ3อันนี้เนี่ยก็คงจะต้องรอดูสถานการณ์กันต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับอาเดรียนเนี่ยใน2ซีซั่นล่าสุดแกได้รับโอกาสในการลงสนามไปเพียงแค่ซีซั่นละ1เกมเท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าโอกาสที่เขาจะได้กลายมาเป็นตัวหลักของทีมเนี่ยมันน่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับซึ่งการต่อสัญญาของเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นการ spare ให้เอาไว้เผื่อที่ผู้รักษาประตูตัวหลักอย่างไอซงเบเกอร์นั้นมีอาการบาดเจ็บเสียมากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของเจ้าโดมินิกโซบอสไลกันหน่อยดีกว่านะครับเมื่อคืนนักข่าวคนดังอย่างฟาบิซิโอโรมาโนได้ใช้คำว่า Here we go กับเขานะครับก็คือทางลิเวอร์พูลเนี่ยปิดดีลเจ้าแข้งในนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับเจ้าโดมินิกโซบอสไลนะครับแข้งกองกลางวัย 22 ปีซึ่งก่อนหน้านี้ก็ค้าแข้งอยู่กับสโมสร RB ไลซิกนะครับ ซึ่งในก่อนหน้านี้เนี่ยทางลิเวอร์พูลก็ไม่ได้มีข่าวเชื่อมโยงกับเขาสักเท่าไหร่นะจะมามีข่าวแบบหนักๆเต็มที่ก็ในช่วง3วันที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเหมือนกับว่ามีสายฟ้าเนี่ยผ่ามาที่กลางแอนฟิลด์เลยนะครับเนื่องจากนักข่าวคนดังอย่างฟาบิซิโอโรมาโนก็ได้รายงานข่าวด่วนแบบ breaking news มาเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้คว้าตัวไอ้เจ้าโดมินิกโซบอสไลเข้าสู่ทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แถมใช้คำว่า here we go แบบตัวโตๆด้วยนะ โดยรายละเอียดนะครับทางลิเวอร์พูลเนี่ยใช้เงินในดีลนี้ไปประมาณสัก70ล้านยูโรนะหรือถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ60ล้านปอนด์นะครับ ส่วนในรายละเอียดอื่นๆเนี่ยยังไม่มีบอกอะไรมาเพิ่มเติมมากมายนะครับบอกแค่ว่าในเร็วๆนี้เนี่ย ทางโซบอสไลท์จะเดินทางเข้ามาตรวจร่างกายที่สนามแอนฟิลด์ในเร็วๆนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่นะ ซึ่งถ้าจะถามว่าอ้าวแล้วทำไมในดีลนี้เนี่ยมันถึงได้เร็วผิดปกตินะครับมันก็มีสื่ออย่าง Crush Offside ได้ออกมาวิเคราะห์นะครับว่ามันน่าจะเป็นเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยทางสโมสรอาร์เบไลซิกได้มีการติดต่อเข้ามาพูดคุยในดีลของฟาบิโอคาวาโยนะครับและทางลิเวอร์พูลเนี่ย ก็เห็นว่าอ้าวทางอาร์เบไลซิกก็มีนักเตะที่ชื่อว่าโซบอสไลอยู่พอดิบพอดีเลยและพวกเขาก็กำลังหาแข้งกองกลางนะครับก็เลยลองยับยับถามดูนะครับว่าสนใจที่จะขายหรือเปล่าไอ้เจ้าโซบอสไลเนี่ยซึ่งทางสโมสรอาร์เบไลซิกก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับแต่จำนวนเงินที่ยื่นเข้ามามันจะต้องเหมาะสมนะซึ่งสุดท้ายแล้วก็ตกลงกันได้ที่70ล้านยูโรหรือว่า60ล้านปอนด์นั่นแหละ โดยปัจจุบันนี้นะครับโซบอสไลแกก็อายุ22ปีนะและในซีซั่นก่อนเนี่ยก็ลงสนามให้กับสโมสรอาร์เบไลซิกไปทั้งสิ้น46เกมนะครับ ยิงประตูไปได้10ประตูกับอีก13แอสซิสต์นะซึ่งก็ถือว่าผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับ แถมแค่นั้นไม่พอนะครับแกเนี่ยยังมีดีกรีเป็นถึงกัปตันทีมชาติฮังการีอีกนะครับซึ่งทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันนะลงสนามไปทั้งสิ้น32เกมนะครับโดยทำประตูไปได้7ประตูนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับเด็กหงส์ทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับได้มา2คนแล้วนะ ผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก่อนที่เราจะลาจากกันไปถ้าทุกๆคนชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยก็แล้วกันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของกระผมและก็ขอลากันเลยกันแล้วกันนะครับ ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ